สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ ในคำนวณในทางพารวยตัวเพจนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามได้นะคะ แอดลงสถิติไว้ให้นะคะ สถิติของในกลุ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นประจำวันเลยนะคะ อันนี้ยังไม่หมดวันนะเขียวๆเลยแตก 3 ตัวบ่อยมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนอย3นอยของเรานะ3นอย3เวียดนะคะ รอบแรกก็บนล่างเด้งๆไปเลยนะคะ แอดนะคะ ถ้าแอดเล่นแอดก็เล่นทั้ง นอยแล้วก็เวียดนะคะ เพราะว่ามันจะได้หลายหลายเด้งเลยนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ นี่ก็คือนอยปกนะคะนอยปกแตก 3 ตัวเจาะนะคะ เข้าวันที่ 3 นะคะ ที่เจาะแตกนะคะ วันแรกก็เม็ดเดียวเข้าเนาะเม็ดเดียวเข้า 3 ตัว แล้วก็เจาะแตก 3 ตัว 2 วันติดแล้วนะคะ รวมถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ดูในตารางวินนะคะ ชุดตารางวินเนี่ยก็เข้าเนี่ยก็แตก 3 อีกนะคะ 972 นะคะ แตก 3 อีกนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือของวันนี้เนาะของวันที่ 19 แปะในตรงหัวมุมจะมีวันที่ให้นะคะ ถ้าใครไปดูตรงนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเวลามีขนมไทยแอดก็เอามาแบ่งปันสายวิ่งสายรูดนะคะ นี่ลาวพัฒนานะคะ ที่ออก 93 ก็ 93 นะคะ ไม่ได้แตก 3 ตัวแต่ได้ 2 ตัวไปนะคะ นะอันนี้ก็จะเป็นนอยเนี่ยนะคะ ที่แอดบอกว่า แตก 3 ตัวนะคะ นี่แตก 3 ตัวเดี๋ยวจะมี 034 นะคะนี่นอยวีนะคะ แตก 3 ตัวเจาะนะคะ แล้วก็ในตารางวินก็เข้า 3 ตัวบ่อยอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเจาะเนี่ยเข้า 3 วันติดนะคะ นี่ก็จะเป็นเม็ดเดียวนะคะนี่เม็ดเดียวแตก 3 ตัวนะคะ186 นะคะ ทุกคนค่ะไปดูได้เนาะแอดก็จะทำเร็วนิดนึงนะคะ ไปดูได้ในเพจคำนวณในทางพารวยนี่ลาวพัฒนาตรงนี้นะคะ แตก 3 ตัวนะคะ ออก 697 นะคะ นี่ก็เจาะแตกนะคะ ทุกคนค่ะถ้าใครอยากเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ลิงก์ด้านล่างสามารถคลิกมาได้เลยนะคะ บอกว่าอยากเข้ากลุ่มก็ได้นะคะ สมัคร ถ้าทุกคนสมัครมารับรองปังแน่นอนค่ะ